เอานะครับ เราเอาอีกแล้วนะครับสำหรับทีมงานนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีน้องใหม่มาหนึ่งคนครับน้องแม็กนะครับ เอาสวัสดีเกมกล้องก่อนนะครับนิดนึง วันนี้นะครับ เรามาทำอะไรกันนะครับ เอ่อวันนี้เราอยู่ที่ไซต์หกห้าหนึ่งเก้านะครับ เป็นการยกแอนนะยกแอนนะครับ ให้มันสูงขึ้น เนื่องจากกรณีของคำว่าติด diff นะครับ ติด diff อ่าประกับแอน นะครับ มันต้องยกให้สูงขึ้น ดูสภาพน้องครับ ยกแอนอยู่คนเดียวนะครับ อ่าพี่ไม่ได้เอาเปรียบอะไรนะครับเพราะพี่อยู่ข้างล่างพี่โคตรหนักกว่าน้องอีกครับ <laughs> ยกโคตรพ่อโคตรแม่หนักครับนะครับ นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ sector หนึ่งนะครับ เรายกไปแล้วตอนนี้ เอ่อ กี่ sector ละเอ่อสาม sector แล้วนะครับ เราครบสาม sector ละ เอ่อ ปึ๊บ เอ่อมีรูปไปดูนะครับ ยกขึ้นมาเพื่อสูงหมดแล้ว เดี๋ยวของเรื่องสายเรื่องอะไรเลยจะเก็บกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราจะเน้นงานหนักก่อน โอเคนะครับ โอเค อ่าน็อตขันเรียบร้อยละ เสร็จเรียบร้อยครับ
ฟีโน่ฟีโน่ฟีโน่
ในฟีโน่ฟีโน่ฟีโน่เอาอีกแล้วครับฟีโน่ฮะ สูงมาดูสาวน้อยฟีโน่โอ้ขี่ไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวเมียกูรู้งานเข้าอีกนะครับ มาทำงานแม่มาจีบสาวนะครับ ยังคุยสนุกสนานกันได้ครับ อยู่บนเสาระยะห้าสิบเมตรนะครับ
นี่สิแม่เลยพี่
ครับห้าสิบเมตรครับ อยู่ห้าสิบเมตรนะครับดูหน้าน้องไอครับ
จนโคตรไกลอ่ะ
ไอ้ว่าพากูมาเจออะไรเนี่ย อ่าไม่ไม่รู้เหมือนกัน ดูทิวทัศน์โดยทั่วไปก่อน เชียงใหม่นะ อยู่บริเวณตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
สนามสนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟลานาอยู่นู่น สนามกอล์ฟลานาอยู่นู่นนะฮะปตทนะครับ ศูนย์ราชการเชียงใหม่อยู่นั่นนะครับ โอเคครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ
ไอ้ทิ้งหอบ้านนั่นนะ
คนถ่ายเหนื่อยมากครับตอนนี้ครับโอเค
ที่หันประตูอ่ะ นี่ประตูแล้วแค่สองชั้นนั่นน่ะ
มาไหนมาไหนมาไหน
ประตูรั้วมันเลยพี่
เอ้ยมันเท่เว้ย โอเคครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับ
หรือว่าไอ้นั่นมันทำเป็นลาน